มึงถ่ายหน้าจอไว้ ตัวตึงอินโดมาแล้วจ้าไปแล้ว เอฟเปิด เลือกของก่อนรับ เปิดก่อนต้องฝึกก่อน วิ่งมาใช่ปะวิ่งมาปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่ะไม่ได้ผิดตาย
อุ้ยเอาวะเอาวะเออกูเล่นปีซ้าย ไม่ฝึกก่อนไงฝึกก่อนก่อนจะไปลงตัวตึงอินโด ไอ้เหี้ยกูเริ่มได้แล้วว่ะแม่งมันไว้สัตว์คราวหลังกูจะมาแล้วเกมไม่บ่อยแล้ว
เออใช่ใช่ พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดไง
อืม
เศร้าไหมโรงเรียนเปิด
ก็พอได้อยู่ ปั๊บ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 
กูเรียนวันที่3อ่ะ โรงเรียนกูอะ ยังไม่เปิดเทอมเลย ไอ้สัส เรียนวันที่3อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ค่อยโดนอะเมาส์มันหล่อนนะ
ช่วงนี้มีข้างยา
อุ้ยเอ้ากูตายห่าเลย
อ๋อ
เอ้า
อีห่า
เอ้า
โป
อุ้ยแตก
วิญญาณแม่ดิ วิญญาณแม่ร่างหนึ่งดิ
อุ้ยโทษทีหัวเน้นๆเลย โอ้โห เน้นๆเลยหัวเน้นๆเลย เอ้าอัดตัวนะ ไม่ไหวเลย
อัดตัวนะ อัดตัวมันน่าเดียวจอดเลยเหรอวะ
ไอ้ตัดเลือกกูเหลือหน่อยหน่อยก็ติดเลย
หลั่นน้อยอะ
อุ้ยอัดตัวทุกที
เชี่ยใครวะ
ตัวประหลาด
ตาเลจูลู
อย่าเพิ่งยิงกู กูเป็นตัวตึงอินโดอยู่
ตาเล อ๋อ
แม่งอัดตัวนู่นน่าหือ
ไอ้เหี้ย
โอ้อัดตัวหน่อย
ที่ได้โป
ล่องโปสู้เขาไม่ได้แล้วก็ล่องโปนอ สันดานนอ
ลองโป ไอ้เหี้ย
มาเดมาเดเอามาเดออกมา ออกมา ออกมา เม็ดเดียวไปดิ
เสียง
แม่งอัดตัวเลย โอ
เสียงแม่งเด็กน้อยอ่ะไอ้เหี้ย
้ เชี่ยไม่อัดตัว อัดตัวนักหลอมึงอะ อัดตัวนักหลอมึงอะ
กู
อัด
สิ้นหวังอะ
มึงทำอะไรมึงมึงทำอะไรของมึง ทำอะไรมึงอ้า
หมด ความหวังนางน้ำตาริน จะไป
ปัง
มาดิมึงมาดิมาดิ
อุ้ยอีเบิร์ด
หลังเข้ากูแล้ว
กลัวแตกไอ้เหี้ยกลัวแตกไงก็แตกไอ้สัตว์ ไอ้เฟิร์สแม่งเลือดน้อยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย แม่งใส่เกราะตั้งแต่พระวัดไหนวะไอ้สัตว์รอดกับกูไปได้ไงวะ
หลวงพ่อพัดไอ้เหี้ย บารมีหลวงพ่อพัด
บารมีหลวงพ่อพัด
ไอ้เหี้ยไม่โดนหัวเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหาปืนไม่เจอยัดแม่ GM แกล้งก
โอ้ยหายู ตายอย่างโง่
GM แกล้งกูไอ้สัสเรามาเล่นเองแล้วจะรู้นะทุกคน GM จะชอบแกล้งทุกคนอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยแสงอะไรวะ
ยิ่งเป็นตัวติงแล้วอ่ะเนี่ยมันเขาจะชอบแกล้งอ่ะเฮ้ยเนี่ยแกล้งกูอีกแล้ว
มึงเล่น
มันแกล้งกูอีกแล้วเฮ้ย
โง่เองเอ้ย ค้างไอ้สัน
เหี้ย GM แกล้งกู ไอ้สัสเอ้า
ไว้ที่นี่แตก
ไอ้เหี้ย GM แกล้งกู ยันแม่
อุ้ย เจ็บนะน้องชาย ปังหัวแตก
หัวแตกอ่ะเจอกูหายแพ้เด็กกูตัวตึงขนาดไหนอะบอกเลย ไม่ไหวเลยร้อนร้อนร้อนเอ้าเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้ไปก่อน
GM มันชอบแกล้งกูกูรู้แล้วทุกคน